โลกเรามีสีสันมากมาย โลกมีสีแสนสนุกมากมาย สีใดคือสีโปรด สีใดคือสีนำโชค สีน้ำเงิน สีแดง สีชมพู หรือสีส้ม เราไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะวันนี้เด็กๆมาพบกับพี่มน
แล้วก็พี่ครีมนะคะ วันนี้ค่ะพี่จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมการทดลองสีรื่นเริงนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ
อย่างแรกนะคะเด็กๆรู้จักไหมคืออะไรเอ่ย อันนี้คือ cotton bud นะคะ ต่อไปนะ อันนี้คือนม
นมเราจะใช้เป็นนมอะไรก็ได้นะคะ แต่ต้องเป็นนมจืดนะคะ
ต่อไปคือสไลด์ สไลด์นี่ไว้ทำอะไรคะเด็กๆ อันนี้คือสไลด์ไว้ล้างจานนะคะ
แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นสีที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ จะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ เด็กๆจะใช้กี่สีก็ได้ค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นภาชนะที่เราไว้เทนมใส่แล้วก็ไว้หยดสีใส่นะคะ เรามาเริ่มกิจกรรมกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เด็กๆจะต้องเทนมลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้ค่ะ ไม่ต้องเทนะคะ เด็กๆเทให้มันเต็มภาชนะโดยที่ไม่เห็นภาชนะชั้นล่างนะคะ ต่อไปเราก็จะมาหยดสีที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ เด็กๆจะใช้กี่สีก็ได้นะคะ หลังจากที่เราหยดสีที่เราเตรียมไว้ครบทุกสีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการหยดสไลด์หรือว่าที่ล้างจานนะคะ ลงไปในสีค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าเวลาเราจุ่มสไลด์ลงไปแล้ว สีของเราก็จะ ขยับเขยื้อนนะคะ เหมือนสีมันมีชีวิตจริงๆ มันเหมือนมันเต้นระบำได้ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ เพราะว่าน้ำยาล้างจานนะคะ มันมีปฏิกิริยากับสีและนมในภาชนะที่เราใส่ลงไปค่ะ ค่ะเด็กๆ หลังจากที่พี่หมอนและพี่ครีมนะคะได้ทำการทดลองไปให้เด็กๆดูแล้ว เด็กๆสังเกตเห็นอะไรในภาชนะบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ หลังจากที่เรา ใส่นมและใส่สีลงไป และเราเอาน้ำยาล้างจานนะ หยดลงไปหรือไปจุ่มคนทั่วๆนะคะ น้ำยาล้างจานมันทำให้เกิดน้ำยาล้างจานนะคะ เกิดปฏิกิริยากับสีและนมที่เราใส่ลงไปในภาชนะนะคะ เลยทำให้สีเนี่ยนะคะ เกิดการแยกตัวกระจายเป็นวงกว้างเหมือนกับว่ามันมีชีวิตเต้นระบำได้อยู่ในชามนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดเด็กๆสนุกนะคะ เด็กๆสามารถลองกลับไปลองทำได้กับผู้ปกครองนะคะ สวัสดีแล้วพบกันใหม่ ได้เวลาต้องลาจากกัน พบกันใหม่ในวันหน้า สวัสดีลาก่อน บ๊ายบาย